สวัสดีค่ะ ก่อนเวียกมื้อนี้ค่ะ คุณครูมีแนวเว้าสู่ฟังเนาะว่า เมื่อวานนะคะ คุณครูลองลงคลิปเก่าที่เขาแจ้งมาว่าผิดกฎเนาะ คุณครูก็เลยลองเอาลงใหม่ว่า มันผิดอยู่บ่ในคำเว้านี้นะ ก็เลยอยากลองเอาใหม่นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนแฮชแท็กใหม่ เปลี่ยนแฮชแท็กตรงแฮชแท็ก แล้วก็แอดผู้ติดตามนะคะ คุณครูเปลี่ยนใหม่เนาะ บ่ให้มันซ้ำเดิมนะคะ ลองเบิ่งว่ามันจะผิดที่คลิปหรือว่าผิดที่แฮชแท็กที่เฮาแฮชแท็กไปนะคะ แล้วคุณครูก็แอดผู้ติดตามด้วยนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้มันน่าจะเป็นผิดกฎจากตรงนั้นค่ะ แต่คลิปที่ลงไปไม่ผิดนะคะ คุณครูลงซ้ำแล้วมีโฆษณาเข้าปกติค่ะ ก็เลยนี่ล่ะค่ะ เลยเอามาลองเบิ่งแล้วก็มาส่งต่อนะคะ ข้อมูลให้ฟังว่าเราสามารถลองลงใหม่อีกได้ค่ะ เพราะว่าการผิดกฎนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าคลิปไหนผิด คลิปไหนไม่ผิดนะคะ แต่ว่าเฮานะคะ ลงไปแล้ว เฟซบุ๊กจะเป็นคนบอกเฮาเองว่าเฮาผิดกฎนะคะ บ่มีคลิปใดที่ คุณครูเองก็บ่รู้ว่าคลิปใดผิดหรือบ่ผิด เฮาลองลงไปเลยค่ะ แต่คันเขาแจ้งมาว่าผิดให้เฮาลบออกเนาะค่ะเนาะ ถึงมาบอกว่าคลิปทุกคลิปมีคุณภาพค่ะ อย่าย้านแต่ว่าคลิปเจ้าของบ่มีคุณภาพ เอาไปฟังเพิ่นเว้ามา เฮาก็บ่กล้าเฮ็ดคลิป เฮาบ่กล้าลงคลิปจั่งซี้แหมค่ะ คุณครูอยากให้ทำลงไปเลยค่ะ เฮาเลือกเลยค่ะว่าคลิปนี้นะ เฮาเฮ็ดได้แล้ว เฮารู้สึกว่าเรามีความสุข เรามั่นใจที่จะทำ แล้วก็เฮาก็มีความสุขที่จะเฮ็ด เฮ็ดลงไปก่อนค่ะ ถ้ามันผิดกฎ เฟซบุ๊กจะเป็นคนแจ้งมาให้เราลบเองนะคะ เฮาก็อย่าคิดหลายค่ะ การทำคลิปเนาะ เหมือนคุณครูนี่แหละค่ะ ลงผิดแล้วคุณครูก็ลองลงใหม่ว่า ผิดจากคลิปหรือว่าผิดจากหยังกันแน่นะคะ พอคุณครูลงใหม่แล้วนะคะ รู้เลยค่ะว่าไม่ได้ผิดจากคลิปค่ะ ผิดจากแฮชแท็ก ที่แฮชแท็กไปแล้วก็แอดผู้ติดตามอิหยังจั่งซี้นะคะ อาจจะผิดนะตรงนั้นนะคะ แล้วก็คำเว้าหลายๆ คำที่คุณครูแฮชแท็กลงไป อาจจะผิดนะคะ ก็เลยเว้าสู่ฟังว่าทำไปเลยค่ะ ทำคลิป เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ เฮ็ดไปแล้วก็อย่าไปใส่ใจหลายว่าอันใดผิด อันใดสิผิด อันใดสิบ่ผิด แต่ว่าเราก็พึงระลึกไว้ว่า เออ อันนี้อาจจะผิดนะ จั่งซี้นะ แต่ว่าให้เฮาเฮ็ดลงไปก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าบ่มั่นใจว่าตัวนี้น่าจะผิด ตัวนี้บ่น่าจะผิดจั่งซี้ ให้เฮาเฮ็ดลงไปก่อน ถ้าผิดเดี๋ยวเฟซบุ๊กเป็นคนบอกเราเองค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนนะคะ สู้ไปนำกันค่ะ ไปเฮ็ดเวียกก่อนค่ะ มื้อนี้มาฟันลำมันค่ะ บรรยากาศข้างหลังเป็นสวนยางพี่สาวนะคะ จะปลูกมันอีกแล้วค่ะ ช่วงปิดเทอม เพิ่นสิพาปลูกมันตุลาเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ